โอเค เริ่มอ่านละมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เนี้ย
อะไรเออ
มึงจำได้ใช่ไหมไม่ดีไม่ควรส้นตีน
มึงได้ดูหรือยังไอคลิป
แม่งกวนจัดเลย
ล่าสุดกูอะ
ดูละ คลิปอะไรวะ
ไอคลิปเพเชอร์อะ
อ๋อกูดูละ ว่ามีคลิปใหม่กว่านั้นอีก
So scary ตรงนี้กูตกละ มึงอยู่ไหน
ไปอยู่ไหน
กูเจอรู อะไรเนี่ย2274ทำไม อ๋อเสียงนี้คุณเคย
อือหือหัวหอม แต่เล่นเกมเยอะไปนะ
กูเห็นมัน อุ้ยยา Skibidi คาโจเลอร์
กูจะหลุมว่ะ
เอ้มีกระโปรงไง เอ้มึงอย่าเดินเข้ามาใกล้นะเดี๋ยวกูต่อยนะ ต่อยก็ไม่ช่วยไอ้เหี้ยมันก็ซวกใส่กูก่อน ฮัลโหลมึงเคยอยู่ตรงนั้นไหม
กูอยู่กูแฟดอยู่เรื่อยๆ
โอ้โหแม่งเดินเข้ามาใกล้กูหนีแล้วกูหนีแล้วไปแล้วไปแล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้กูอาจโดนตัวเมื่อกี้ทิ่มหลังกูก็ได้โดนปลายทิ่มหลังอ่ะ
อุ้ย
ร่วงละ
นู สุขา แต่มันไม่ได้สูงเท่าอู้ ขโมยจิกจิกมาให้หมดจิกมาจิกมาเลยนี่มีตุ๊กตาแล้ว โอโลทอบบี้คาโจลี่แล้วก็ อาซูรี่อะไรวะเนี่ยอาซูเล่ มิลลิโมดบอล กูจำได้แถวอุ้ยสวัสดี กูจำได้ว่าแถวนี้มันมีห้องดาบอยู่ เนี่ยเจอละเนี่ยห้องดาบ
ไหนว่าไอ้ไก่
คาโจเลอร์นี่คาโจเลอร์ตรงนี้ มันเอาไว้ปลา
เก็บซ้ำได้ด้วยวะ ไอ้ไก่มึงรอกูด้วย
แบตเตอรี่กูเริ่มหมดแล้ว รูที่คุณเคย2274กูแค่จำรหัสนี้ก็ได้พอ ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
คุ้ม
เนี่ย2274
เอ้ยตักกูก่อน
มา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  ทางตัน โอ้ไม่นะ ว่าผู้หญิงนั่นแม่งโดนกระซวกไส้ไปแล้ว
ตั้งแต่นี้มีคนด้วยปะ
กูต้องการรีโมท ไม่กูต้องการถ่าน อันนี้มันที่เดิม มาตุ๊กตา
มึงถืออากาศอยู่เด้อ
อืม ฮัลโหล เบล มันอยู่ด้านหลังกู อยู่ข้างๆกู เออมาละมาละ ซุก เฮียยังกับฮูวี่ดันดี ถอย ถอย อ๋อมันเดินที่อื่นแล้ว เอ้ยมองไม่เห็นเลย ตุงซาฮู อะไรวะเนี่ย กูอยู่ในห้องดาบแล้วมึงก็ออกไป
แล้วกูไม่รู้ด้วยว่าห้องดาบมันอยู่ไหน
อะไรเนี่ย Potato Mode
แย่ละ อ้าว
ไอทิกแล้วมึงอยู่ใกล้ๆกูแล้วโอโรซอนก็อยู่ข้างๆกู ข้างๆห้องดาบเนี่ย
ก็แฟดอะ แม่งกูล่วงมาปุ๊บกูมาเจอมึงเลยอะ
จากเรื่องอะไรถ้าเราวางดาบไว้แล้วมันเหยียบนี่คือมันจะเป็นยังไงวะอะไร
อาคารูปเป็นข้าง
ว่าอ่ะ เออมันเดินมา โอ้โห อยู่ข้างหน้าประตู
ซิกของโง่
โอ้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  มันอยู่ไหนกันวะ ไอ้กูรู้นะมึงอยู่ตรงนี้
ไม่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  เด็กผู้หญิงมาทำอะไรในนี้วะ
โอโลทอนจะวิ่งผ่าน เชื่อไหม
มันมีเพื่อนมามันมีเพื่อนมา
ดูดูดู เออเข้ามาเข้ามาแล้วก็เราจะดูมันจะเดินเข้ามา มันจะเดินมาอยู่หน้าประตู เออเดินเข้าไปเข้าไป จะแน่หายไปไหนแล้ว เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ไปติดอยู่กับมันแบบนี้
เป็นตลอดกาลยังไม่เราจะออก
แล้วแค่ต้องล่อให้มันมาตรงประตูแล้วเราก็แค่สตันมันแล้วก็วิ่งออกไป
เชี่ยหายไปไหนแล้ววะ
ฮะหายเหรอ
หาย
หาย ชิบหาย เออหายจริง อู้
กูออกเกมละ ข้าวหิวข้าวเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งทนไม่ไหวเดินเข้ามาหากู โอ้ย กูจ้องมึงอยู่ เดินเข้ามา ฮ่าฮ่า No No please.